ขอถวายความนอบน้อม แด่พระรัตนตรัย ด้วยเสียงกล้าว และขอเจริญพร ญาติโยมสาธุชนคนดี มีน้ำใจผู้ใคร่ในธรรมทุกคนทุกท่าน ที่กำลังติดตาม รับชมรับฟังรายการ พิทักษ์รักษาพระพุทธศาสนาอยู่ในขณะนี้ ต่อจากนี้ไปอาตมาก็จะได้มาพูดในเรื่องของความกตัญญู รู้คุณ และตอบแทนคุณของผู้อื่น คำว่ากตัญญูนั้น ก็เป็นของที่พูดกันติดปาก อยู่เสมอๆ แต่ว่าผู้ที่มีความกตัญญูนั้น หาได้ยากที่สุด ด้วยเหตุอะไร ด้วยเหตุที่ว่าปุถุชน โดยมากนั้น ย่อมจะมีอวิชชา คือความไม่รู้ครอบงำจิตใจ ความไม่รู้ในที่นี้ ได้แก่ความไม่รู้บุญคุณของผู้อื่น ที่ได้ทำไว้แก่ตน ฉะนั้นการที่จะ สอน หรือบอกให้คนอื่นมีความกตัญญูนั้นจึงเป็นการยาก แต่ก็ยังพอมีหนทางอยู่ คือเราท่านทั้งหลายจะต้องพูดว่า เมื่อเราไม่รู้จักคุณเขา ไม่ตอบแทนคุณเขา ก็จะไม่มีใคร อยากช่วยเหลือเราอีก เมื่อรู้ไปถึงไหนก็จะมีผู้เกลียดชังเราถึงนั้น ใครๆก็จะขึ้นชื่อได้ว่าเราเป็นคนอกตัญญู เป็นคนเนรคุณ ผู้ที่เป็นคนอกตัญญู เป็นคนเนรคุณ เท่ากับปิดทางดีข้างหน้าของตนเอาไว้ เหมือนกับคนกั้นทางไว้ด้วยเรียวหนามฉะนั้น เพราะเหตุว่า ขึ้นชื่อว่าคนอกตัญญูคนเนรคุณ ย่อมไม่มีใคร อยากจะช่วยเหลือเกื้อกูล คนเราอวดเก่งแต่ตัวผู้เดียวไม่ได้ ถึงคราวเก่งไม่ได้ก็มีอยู่ ผู้ที่มั่งมีสีสุข จะถือว่าเราไม่ง้อใครก็ไม่ได้ เพราะอาจจะทุกข์จะจนเวลาใดเวลาหนึ่งก็ได้ ผู้ที่อยู่ดีสบายไม่เจ็บไข้ได้ป่วย จะถือว่าเราไม่ต้องช่วยใคร ดูแลการเจ็บไข้ของใครก็ไม่ได้ เพราะเราจะต้องเจ็บไข้ ในเวลาใดเวลาหนึ่งแน่นอน ผู้ที่มียศมีอำนาจ จะถือว่าเราไม่ต้องง้อใคร ไม่ต้องกลัวใครก็ได้ จะถืออย่างนี้ก็ไม่ถูก เพราะถึงคราวที่จะต้องง้อผู้ไม่มียศไม่มีอำนาจก็มี ดังราชสีห์ง้อนกปากส้อมเป็นตัวอย่างฉะนั้น เรื่องนี้ก็มีปรากฏอยู่ในชวสกุณชาดก เรื่องของผู้ไม่มีกตัญญูไม่ควรคบ พระไตรปิฎกเล่มที่58หน้า426นกปากส้อมที่นี้ก็หมายถึงนกหัวขวานนั่นเอง ก็จะได้นำเรื่องราวมากล่าวโดยย่อๆพอสังเขป ก็เพื่อที่จะทำให้ท่านสาธุชนคนดีทั้งหลายได้เห็นเป็นแบบอย่างเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติ กล่าวคือคราวหนึ่งมีราชสีห์ตัวหนึ่ง กินเนื้อสัตว์แล้วกระดูกเข้าไปติดคอ จนกระทั่งคอบวม นอนซบเซาอยู่ใต้ ต้นไม้แห่งหนึ่ง กินอะไรก็ไม่ได้ ในครั้งนั้นมีนก ปากส้อมตัวหนึ่ง จับอยู่บนต้นไม้ นั้นได้เลยเห็น จึงได้ถามว่าท่านเป็นอะไร เมื่อราชสีห์ตอบว่ากระดูกติดคอเรา นกปากส้อมจึงว่า ถ้าท่านจะให้ข้าพเจ้าช่วยก็พอจะช่วยได้ แต่ขอให้ท่านอ้าปากให้ดูก่อน เมื่อราชสีห์อ้าปากขึ้น นกปากส้อมก็เอาไม้ค้ำปากเอาไว้ แล้วก็สอดหัวเข้าไปดู เมื่อเห็นกระดูกติดอยู่ในคอราชสีห์ ก็เอาปากเคาะออก จนกระดูกหลุดออกมา แล้วจึงบินไป ราชสีห์ตัวนั้นจึงพ้นจากความตายดังนี้เป็นตัวอย่าง ฉะนั้นท่านสาธุชนคนดีทั้งหลาย เมื่อคนอื่นเขาได้ฟังอย่างนี้ นะได้ฟังคำที่เราบอกเรากล่าวเราสอน อย่างนี้แล้วเนี่ยเขาก็จะ ไม่ถือดี จนนึกว่าเราจะไม่ง้อใคร เพราะทรัพย์เราก็มียศอำนาจวาสนาของเราก็มี จะทำให้เขาอยากช่วยเหลือเกื้อกูลแก่ผู้อื่น เมื่อผู้อื่นได้ทำคุณแก่ตนเอาไว้ ก็อยากจะตอบแทน เพราะจะได้เห็นว่า คนเราจะต้องมีเวลาจำเป็น ที่จะอยากให้ผู้อื่นช่วย ไม่เวลาใดก็เวลาหนึ่งเป็นแน่ ทั้งคนเราทุกคนไม่อยากให้ใครขึ้นชื่อว่าเป็นคนไม่ดีนี่มีนิสัยอกตัญญูหรือเป็นคนเนรคุณ มีแต่อยากให้ผู้อื่นชมว่าตัวดี เป็นคนกตัญญูกตเวทีรู้คุณและตอบแทนซึ่งท่านผู้มีคุณแทบ ด้วยกันทั้งนั้น ฉะนั้นท่านสาธุชนคนดีทั้งหลาย คนเราเกิดมาย่อมเป็นลูกหนี้บิดามารดาครูบาอาจารย์เหมือนกันทุกคน ทั้งยังเป็นลูกหนี้ของผู้อื่นอีกเป็นอันมาก เมื่อเราเป็นลูกหนี้เขา เราจำเป็นต้องใช้หนี้เขา อย่าให้หนี้ตายไปตามตัวของเรา จึงจะเป็นการดี ผู้ที่ไม่ตอบแทนคุณเขา ก็ได้ชื่อว่าไม่ใช้หนี้เขา ผู้ที่เป็นหนี้ผู้อื่นแล้วไม่ใช้ หายืมผู้อื่นอีกได้ยากชั้นใด ผู้ที่ไม่รู้จักตอบแทนคุณเขา ก็หาผู้ที่ทำคุณแก่ตนอีกได้ยากเหมือนกันฉะนั้น เมื่อเราทำคุณแก่ผู้ใดเอาไว้แล้ว เราก็อยากให้ผู้นั้นรู้จักคุณของเราฉันใด ผู้อื่นก็ฉันนั้น ผู้ที่ไม่มีความกตัญญู ย่อมมีแต่ผู้ตำหนิติเตียน เป็นเครื่องปิดทางความเจริญข้างหน้าของตน ทำลายความเจริญที่มีอยู่ เหมือนกับ มีที่นาไม่ดี ทำนาได้ข้าวกล้าน้อย ฉะนั้น ฉะนั้นคนเราทุกคนจงจำเอาไว้ว่า คนกตัญญูตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ ถึงคราวทุกข์ภัยใหญ่มาถึงย่อมมีผู้ช่วยเหลือ ท่านสาธุชนทั้งหลาย เรื่องความกตัญญูรู้คุณคน และกระทำการตอบแทนคุณซึ่งท่านผู้มีคุณนั้น องค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ได้ทรง ตรัสเอาไว้ ในมงคลสูตรซึ่งเป็นมงคล ที่ 25 พระองค์ได้ทรงตรัสว่าบุคคลทั้งหลายใดระลึกถึงคุณท่านผู้มีพระคุณ และกระทำการตอบแทนซึ่งท่านผู้มีพระคุณ จัดเป็นมงคล อันประเสริฐของชีวิต และพระพุทธองค์ได้ทรงตรัสกับพระภิกษุทั้งหลายว่าทเวเมภิกขเวทุลภา ดูก่อนภิกษุทั้งหลายคนสองจำพวกนี้ เราตถาคตกล่าวว่าหาได้ยากที่สุดในโลก คนสองจำพวกนั้นคือใครบ้าง คนสองจำพวกนั้นคือปุพการี คนที่ทำคุณไว้ก่อน ได้แก่บิดามารดาครูบาอาจารย์เป็นต้น และคนที่ได้ทำความเกื้อหนุน เกื้อกูลอุดหนุนให้ตนได้รับความสุขในชาตินี้ มีให้ซึ่งข้าวและน้ำเป็นต้นเรียกว่าปุพการี ผู้ทำคุณก่อน ผู้ที่รู้คุณบิดามารดาครูบาอาจารย์และรู้ซึ่งคุณผู้ทำไว้แก่ตน เมื่อรู้เช่นนี้แล้วก็ กระทำการตอบแทนซึ่งคุณแก่ท่านผู้มีคุณ ด้วยการให้ข้าวของ มีข้าวและน้ำเป็นต้น หรือช่วยกิจการงานต่างๆหรือเจ็บไข้ได้ป่วยมีกิจธุระอะไรก็ช่วยเหลือไปตามกาลเรียกว่ากตัญญูกตเวทีบุคคล คนสองจำพวกนี้แหละ ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่าหา ได้ยากที่สุดในโลก เพราะอะไรทำไมถึงบอกว่าหาได้ยากที่สุดในโลก ก็เพราะว่าคนทั้งหลายนั้นถูกอวิชชาเป็นต้นครอบงำจิตใจ คนทั้งหลายเมื่อถูกอวิชชา ซึ่งเป็นธรรมฝ่ายมืดฝ่ายบาปอกุศลครอบงำจิตแล้ว ก็ย่อมจะทำให้ จิตใจของบุคคลนั้นมืดไปแปดด้าน ฉะนั้นจึงมองไม่เห็นคุณของผู้อื่น ถึงแม้ว่าบุคคลนั้นจะมีคุณต่อตนเองอย่างมากมายมหาศาล ก็ตามแต่ แต่บุคคลที่มีอวิชชาเข้าครอบงำ ก็ย่อมจะไม่รู้จักคุณของบุคคลเหล่านั้น ส่วนบุคคลที่ มีวิชาหรือมีปัญญา จิตใจไม่มืดบอด ก็ย่อมจะมองเห็นคุณของผู้อื่นได้ง่าย ถึงแม้ว่าบุคคลอื่นจะทำคุณแก่ตนเองแม้เพียงเล็กน้อย แม้เพียงให้น้ำเพียงแก้วเดียว แต่คนที่ไม่มืดบอดคนที่มีปัญญา ก็ย่อมจะ มองเห็นคุณของผู้อื่น และกระทำการตอบแทนคุณของท่านเหล่านั้น ฉะนั้นท่านสาธุชนทั้งหลาย คนที่มีจิตใจมืดบอดคือถูกอวิชชาหุ้มห่อเอาไว้ กับคนที่มีปัญญา มีจิตใจ สว่างไสวไปด้วยปัญญา บัณฑิตทั้งหลายท่านอุปมาเหมือนกับคนตาบอดกับคนตาดี คนที่ถูกอวิชชาหุ้มห่อจิตใจเอาไว้เปรียบเหมือนกับคนตาบอด คนตาบอดย่อมมองไม่เห็นสิ่งต่างๆ ถึงแม้ว่าดวงอาทิตย์ดวงจันทร์จะขึ้นเป็นพันดวงแต่คนตาบอดก็ไม่อาจที่จะมองเห็นได้ ส่วนคนที่มีตาดี ก็ย่อมมองเห็นวัตถุต่างๆได้ ถึงแม้ว่าดวงจันทร์ดวงอาทิตย์จะขึ้นเพียงดวงเดียว แต่คนที่มีตาดีก็ย่อมมองเห็น ฉันใดก็ดี บุคคลผู้ถูกอวิชชาหุ้มห่อจิตใจแล้วก็ไม่สามารถที่จะมองเห็นบุญคุณของบุคคลอื่นได้ ฉะนั้นเมื่อมองไม่เห็นคุณของคนอื่นแล้ว การที่จะกระทำการตอบแทนซึ่งคุณของท่านผู้มีคุณนั้น จึงเป็นไปได้ยาก ส่วนบุคคลผู้มีตาดีมีปัญญา ที่รู้จักคุณของผู้อื่น ก็ย่อมกระทำการตอบแทนซึ่งบุญคุณของท่านผู้มีคุณเหล่านั้น ตามสมควร แก่ฐานะแก่กำลังของตน ฉะนั้นท่านสาธุชนทั้งหลาย คนที่มีความกตัญญูนั้นก็ได้ชื่อว่าเป็นผู้ เปิดประตูไปสู่ความเจริญ ส่วนคนที่อกตัญญูประตูนั้นย่อมตัน คนดีนั้นมีปกติรู้คุณคน ส่วนคนไม่ดีนั้นมีปกติลบหลู่คุณคน เพราะฉะนั้นท่านสาธุชนทั้งหลาย เมื่อเราได้รู้ความเป็นจริงดังนี้แล้วว่า การที่เราเป็นคนกตัญญูรู้คุณคนนั้น และกระทำการตอบแทน บุญคุณ แก่ผู้ที่มีคุณกับเรา พระพุทธเจ้าตรัสว่าเป็นมงคลอันประเสริฐของชีวิต มงคลก็คือเหตุให้ถึงซึ่งความเจริญ มงคลคือเครื่องป้องกันภัยในที่ทุกสถานในกาลทุกเมื่อ ฉะนั้นเมื่อเรารู้จักบุญคุณของคนอื่นและกระทำการตอบแทนแล้ว ชีวิตของเราย่อมจะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าไม่มีความตกต่ำเลย ส่วนคนอกตัญญู ชีวิตก็ย่อมมีแต่ความตกต่ำ ไม่เจริญรุ่งเรืองไม่ก้าวหน้า นอกจากเราจะกตัญญูรู้คุณต่อบิดามารดาครูอุปัชฌาย์อาจารย์แล้ว เราก็ยังต้องมีความกตัญญูต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ รู้บุญรู้คุณบุญกุศลที่นำตนมาเกิดในสุคติด้วย เมื่อถ้าเรารู้ในที่ทั้งปวงดังกล่าวมาแล้ว ก็ให้เรามีความกตัญญูกตเวที กระทำการตอบแทนคุณในที่ทั้งปวงดังที่กล่าวมานั้น ถามว่า จะให้ทำการตอบแทนในพระพุทธเจ้าเป็นต้น นั้นกระทำอย่างไร ข้อนี้ก็แก้ว่า ให้เราท่านทั้งหลายนั้น หมั่นกราบไหว้บูชาระลึก นึกถึงคุณของพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์อยู่เนืองๆอย่าได้มีความประมาท แล้วก็ให้คิด ทำกองการกุศลอยู่เนืองๆคือการให้ทาน รักษาศีลเจริญภาวนา และฟังเทศน์ฟังธรรมเป็นต้นอย่าได้ประมาท เมื่อเรากระทำบุญกระทำกุศล อยู่เช่นนี้เนืองๆทุกๆวันแล้ว เราก็ได้ชื่อว่า กระทำการตอบแทน ซึ่ง บุญกุศลที่นำตนมาเกิดในสุคติภูมิด้วย เพราะฉะนั้นท่านสาธุชน คนดีทั้งหลาย เราท่านทั้งหลายได้มีโอกาสเกิดมาเป็นมนุษย์ ได้มีโอกาสเกิดมาพบพระพุทธศาสนาแล้ว เราจึงไม่ควรประมาท ไม่ควรปล่อยปละละเลยชีวิต ควรที่จะใช้เวลาของชีวิตที่เหลืออยู่ ทำประโยชน์ตนประโยชน์ผู้อื่น ตอบแทน ผู้ที่มีพระคุณต่อเรา คือบิดามารดาเป็นต้น เมื่อเรากระทำการตอบแทนซึ่งท่านผู้มีคุณ ที่เขาได้กระทำแก่เราแล้ว ชีวิตของเราย่อมได้รับความสุขกายสบายใจ สุขทั้งในชาตินี้สุขทั้งในชาติหน้าจนกว่าจะเข้านิพพาน พ้นจากการตายการเกิด เพราะฉะนั้นวันนี้ก็คงจะพอสมควรแก่เวลาเพราะเวลาหมดเวลาแล้ว อาตมาก็ขอยุติเอาไว้แค่เพียงเท่านี้ท้ายในที่สุดนี้อาตมาก็ขอให้ญาติโยมสาธุชนคนดีทุกคนทุกท่านจงเป็นผู้มีแต่ความสุขกายสบายใจมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง มีสติมีปัญญารู้แจ้งแทงตลอดในพระสัทธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และขอให้ทุกท่านนั้นจงเป็นผู้มีแต่ความสุขความเจริญอยู่ภายใต้ร่มเงาของพระพุทธศาสนา มีแต่ความสุขความเจริญอยู่ในการดำเนินชีวิตจนกว่าจะเข้าถึงซึ่งความพ้นทุกข์กล่าวคือมรรคผลนิพพาน ในอนาคตการอันใกล้นี้ด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ ขอเจริญพร